สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับรายวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะคะ โดยมาเจอกันกับคุณครูปุ้ย หรือว่าคุณครูลักษณพรนุ้ยพินนั่นเองนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เรื่องที่ครูจะสอนนะคะ ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ my body my body ที่มีความหมายว่าร่างกายของฉันอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูจะมีแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างจะยากกว่าเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี เป็นใบงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้นักเรียนเอามาทำกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมีใบงานอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวครูขอทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของ my body อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นักเรียนคนไหนที่จำได้นะคะ ก็ให้พูดพร้อมกันกับครูได้เลยนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะ H E A D head head ศีรษะ H A I R hair ผม hair ผม E Y E I ตา eye ตา E A R ear หู ear หู N O S E nose จมูก nose จมูก M O U T H mouth ปาก mouth ปาก T O O T H tooth ฟันหนึ่งซี่ tooth ฟันหนึ่งซี่ T E E T H teeth ฟันหลายซี่ teeth ฟันหลายซี่ N E C K neck คอ neck คอ S H O U L D E R shoulder ไหล่ shoulder ไหล่ H A N D hand มือ hand มือ F I N G E R finger นิ้วมือ finger นิ้วมือ A R M arm แขน arm แขน K N E E knee เข่า knee เข่า L E G leg ขา leg ขา F O O T foot เท้าข้างเดียว foot เท้าข้างเดียว F E E T feet เท้าสองข้าง feet เท้าสองข้าง ก็จบไปแล้วนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับ my body นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าถ้าฟันซี่เดียวเราจะอ่านออกเสียงว่า tooth แต่ถ้าฟันหลายซี่เราจะอ่านออกเสียงว่า teeth และเท้าข้างเดียวเราอ่านออกเสียงว่า foot ส่วนเท้าหลายข้างเราจะอ่านออกเสียงว่า feet นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เขาให้เรา tag and write นะคะ tag แปลว่าลากเส้นประ แล้วก็ write แปลว่าเขียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ในด้านบนนะคะ เขาจะมีคำว่า this is my มาให้นักเรียนเป็นเส้นประใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนลงมาให้ครบทั้ง 6 ข้อเลยนะคะ แต่ทีนี้ทำยังไงต่อคะ นักเรียนมาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาชี้ไปที่อะไรคะ เขาชี้ไปที่เส้นผมของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเส้นผมคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า hair ก็คือตัว H A I R ถูกต้องไหมคะก็ให้นักเรียนออกมาเขียนได้เลยนะคะ ก็จะอ่านเป็นประโยคได้ว่า This is my hair นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 เขามีประโยคมาให้เราเหมือนกับข้อที่ 1 เลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า this is my ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในข้อที่ 2 ลูกศรเขาชี้ไปที่อะไรคะ เขาชี้ไปที่หูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหูคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เขียนว่าอะไรนักเรียนก็ไปดูในใบงานที่ครูให้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ให้ตรงกับคำตอบนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนหัดอ่านนะคะ ต่อมาค่ะด้านล่างนะคะ เขาให้เรา fill in the missing letters นะคะ เขาให้เราเติมตัวอักษรนะคะ เขาให้เราเติมตัวอักษรนะคะ โดยครูจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษรที่ขาดหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในใบงานที่ครูให้เราไปนะคะ และเอามาเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะใบงานชิ้นต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวอักษร A E I O U ลงในคำศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ให้นักเรียนเติมมาแค่ 5 ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ โดยให้นักเรียนดูจากตัวลูกศรนะคะว่าชี้ไปตรงที่รูปภาพรูปไหนนะคะ แล้วก็เลือก A E I O U มาเติมให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะเป็นใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ Circle the correct words นะคะ ก็คือให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองนะคะ โดยในแต่ละข้อครูจะมี 1 รูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็จะมี 4 คำศัพท์มาให้นักเรียนเลือกนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าตัวเลือกไหนเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ขอย้ำเลยนะคะว่าให้นักเรียนวงกลมมานะคะ เพราะว่าในคำสั่งเขาก็บอกเราชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะเป็นใบงานชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งใบงานนี้นะคะ ครูก็ อยากจะให้นักเรียนนะคะทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ระบายสีให้สวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าใบงานนี้นะคะ ครูจะให้เราทำอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ให้นักเรียนระบายสีก่อนนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะระบายสีก่อนก็ได้ หรือจะเขียนคำศัพท์ลงไปก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ ให้ทำยังไงมาดูกันค่ะ พอระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูที่ใต้รูปภาพพร้อมกันนะคะ แล้วให้นักเรียนเติมคำศัพท์ที่คุณครูให้ในใบความรู้นะคะ เอามาเขียนใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้พอเขียนคำศัพท์แล้วระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตัดรูปภาพนะคะ ตัดรูปภาพรูปนี้นะคะ เอามาส่งครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ See you next time ค่ะ.